โทรศัพท์ทำแล้วทำไงต่อพี่ สมัครงานอยู่ไหนวะ
ก็ดูดิตัว
เดี๋ยวผมไปแชร์จอให้ดูเลยเดี๋ยวดูวิธีกัน
ดูอะไรวะ
เนี่ย
เนี่ยมีแต่คนแชร์จอดูบอสลุยอ่ะ
ดูดิ
วิธีกัน
ดูไอ้ที่ก็มีแต่คน
มันคอหักใส่เพื่อนใส่ศัตรูอะดู
เนี่ยเออเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้เหี้ย นี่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  คนเหี้ยอะไรใช้ชีวิตอย่างนี้วะไอ้สัตว์แม่งเป็นนกเลยไอ้เหี้ย ดูไอ้สัตว์
มันปิดหรือเปล่ามันหักได้ขนาดเนี้ย
โคตรเทพ
แล้วมันชาร์จใส่เพื่อนทำไมวะเมื่อกี้
อะไรไม่รู้แต่มึงดูช็อตนี้ยิงวัดชั่นอยู่ดีๆไปยิงมึงอ่ะ นี่นี่ดูนะจะตายจะแล้วเอ้ยเอ้ยเหี้ยไม่ทำไมเขาหักไปเดินน้ำไอ้สัตว์
เอ็มเป็น MVP ด้วยนะชอบ
นี่นี่เอาทุกดอกเลยสัตว์
จริงไงเขาจริงจัดบอกเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้ว่าคุณแล้วปัก หัวแตกเลยจ้ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยคุยสัตว์ไม่ต้องถามเลยเพื่อน damage อยู่ไหน โดนไอ้เหี้ยนี่ปาไอ้สัตว์
ก็ไม่ทำอะไรอะ
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวโอ้ยฉากนี้ตลกอ่ะเอาขึ้น YouTube ดีกว่า
โคตรเทพไอ้เหี้ย คนอื่นยังมีเนียนนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไม่เหลือเลย
ผมสมัครงานไม่ได้หรือต้องกดไปด้วย
อะไรมึงโทรศัพท์ดิเล่น